สายไหมอยู่
หืม
ถ้าสายไหมอยู่
ว่าวินตีไม่ฟู่เลย ตียศวาดมันต้องตีหวดมาก
เออสาย
อยู่ปะ
โอ้
อยู่นะ
เปล่าวะ หลุดไปได้
อยู่ปะอยู่ปะ
โอ้ติดยากหลุด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหที่เกี่ยวนี่
เคียวมินเนาะ
อะไรหรือว่าอะไรนั่นเนี่ย
ติดตัวอยู่ปะ
ดู
ปลาอะไรวะ ดูดิ กบอะไรวะ ติดติดแน่นมาดูดิลงมาดูข้างล่างดิ มาครับ หลุดปะ
นี่ตาเข้ามาเลย ตาเข้ามาเลยครับ
เรียบร้อยครับกบ
โอ้ยใส่เฮ้ยเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด
สายสวยเลยครับ
เป็นโล
สายสวยเลยครับ
เป็นโลครับ
ตัวนี้ กบเคแมนครับ ชัวแคทเคแมนฟ็อก ชูหน่อยน้อง
อยู่ไหมครับ
สายสวยเลยแจมดูเหยื่อ สุดยอด โอเค ดูคันใช้คันอะไรครับ
เมซอนครับ
อะไรฮะ
เมซอนเมซอน
มากับด้าน คันเมซอนนะครับ สาย SNS สายของ SNS นะครับ PE สาม สายนี้ สบายครับสายนี้ โอเคสุดยอด